วันนี้ทุกคนนะครับผมไปเล่นไปครับวิ ใช่ไหมครับ หาเพชรนะฮะเอาชีวิตรอด มาเริ่มพูดกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นเราต้องทำขวาน ใช่ ตัดไม้มาได้สักพักแล้วได้ประมาณหกก้อน <laughs> หกก้อนหกก้อนกันเลยทีเดียวเชียว อืม
Wow!
อืมอืมเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรครับทุกคน กล่องวิเศษ นี่มัน กล่องวิเศษครับทุกคน มีตะเกียงด้วย ขุดเอาตะเกียงได้ไหม
Yeah, boy.
เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เก็บของก่อน <gasps> ฟอร์จูนสามคุณเร็วคุณเร็ววีเลยเหรอเฮ้ย นี่มันเกินไป เขียนมาแล้ว ว้าว
เลี้ยวขวาตรงไปในถ้ำจะมี ความสุขนะ
จ้าก็เขียนบรรณาจาด้วย ว้าว ก่อนอื่นเราต้องขุดกล่องไว้ด้วยนะฮะ อืม ทางนี้สินะ อุ้ยมันสูงมากเลยฮะ เฮ้ยเราได้ตะเกียงด้วย อ้อมเห็นมีเลยเลย ก่อนอื่นเราต้องขุดถ่านก่อนนะฮะ อุ้ยขุดเร็วมาก วู้วู้ ขุดเร็วมาก อุ้ยได้สิบเจ็ดก้อนเลยอะ อุ้ยแค่นี้ได้ห้าสิบอันแล้วอะเฮ้ยนี่ไงถ้ำลึก อุ้ยเราเจอเหล็กด้วยไม่รู้ดิเฮ้ยมีเหล็กอีกแล้ว เหล็ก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  เฮ้ยนี่มัน diamond โอ้นี่มัน diamond ว้าวทุกคนเราไปเจอ diamond ด้วยแหละ <laughs> สามสิบก้อนเลยอ่ะโอ้โห นี่มันอะไรกันน่ะ แป๊บเดียวเราได้ชุดใส่เต็มยศแล้ว มันสุดยอดจริงๆเลยนะเราเจอเพชรแล้วเราก็จบคลิปดีกว่าไปละวิ <laughs> โคตรเหี้ยเลย <laughs>